สวัสดีค่ะ ราศีตุลลัคนาตุลดวงรายเดือนตุลาคม 2566 พบกับส้มมะพยากรณ์จ้าดูดวงไพ่ยิปซี ก่อนอื่นก็ต้องขออวยพรให้คนที่เกิดในเดือนตุลาคมทุกคน รวยรวยรวยประสบความสำเร็จสมหวังดังใจ มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สุขสันต์วันเกิดนะคะ มาฟังกัน ฟังคร่าวๆไม่ต้องยึดติดและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์จ้า ไม่มีอะไรต้องกลัวต้องกังวลเราคิดเยอะไปเองหรือเปล่า คนราศีตุลน่ะนะน้องตุลน้องตูนนอนไม่หลับฝันร้ายคิดเยอะคิดมากวิตกกังวลคิดเองเออเองวันนี้คือวันนี้ เรื่องของพรุ่งนี้ยังมาไม่ถึงดังนั้นทำปัจจุบันให้ดีเดือนตุลาเป็นเดือนที่ดีมากนะแต่สภาพจิตใจว้าวุ่นเหลือเกินฟ้าหลังฝนเห็นไหม ความสุขความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ชีวิตที่มืดมนหลังฝนตกฟ้าร้องตอนนี้ยังไงคะรุ้งกินน้ำแล้วค่ะฟ้าสว่างทางเปิดแล้วค่ะการได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งธุรกิจกิจการก้าวหน้าประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงขอจงมั่นใจกล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าได้กล้าเสียกล้าลงมือทำใช้วุฒิความเป็นผู้นำให้เป็นประโยชน์มั่นใจเดือนนี้ไม่มีอะไรต้องกลัว จัดห้องนอน ห้องนอนบ้านอย่าให้รกหลอดไฟดวงไฟอย่าให้เสียของเสียต้องซ่อมซ่อมไม่ได้ทิ้งหลอดไฟอย่าให้ขาดขาดรีบเอามาเปลี่ยนห้องนอนทำให้มันน่าอยู่ทำให้มันน่านอนแล้วจะดีขึ้นความรัก คิดมากไปเองไม่มีอะไร คนโสดจะสบายสบายอาจจะได้เจอคนที่เคมีตรงกันเข้ากันได้บางคนเดือนนี้อาจจะได้เจอคู่10เหรียญเนี่ยบ้านครอบครัวลูกเห็นไหมความหมายไพ่ดีไหมคนโสดถ้าไม่กลัวอะไรมากจนเกินไปนะเปิดใจคุณอาจจะได้เจอใครสักคนที่อยู่กับคุณไปจนวันตายก็ได้คนมีคู่ก็แฮปปี้ คิดเยอะ หึงหวงระวังระแวงคิดเยอะ คนราศีตุลอย่าเพ้อเจ้อคิดเยอะไปไม่ดีทั้งที่แฟนของคุณก็ไม่ได้มีอะไรต้องกลัวไม่ได้มีอะไรต้องห่วงเพราะฉะนั้นสบายสบายบ้านเลขที่ให้โชคให้ลาภ1ตุลาคมลองดูซิที่อยู่อาศัยบ้านเลขที่ให้โชคให้ลาภไหม109 106เลขมงคลเรื่องของรายจ่ายก็ถือว่าเยอะนะรายจ่ายค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องเสริมดวงเสริมโชคลาภกันหน่อย ดูนะคะ3พระอรหันต์3พระอรหันต์บันดาลโชคลาภพระศิวลีพระอุปคุตพระสังกัจจายมีพกติดตัวไว้มีไว้ในบ้านจะดีจะใส่กระเป๋าตังค์จะใส่พานจะพกติดตัวได้หมดชุดละ199ค่าส่ง40ไม่มีเก็บปลายทางย้ำไม่มีเก็บปลายทาง เงินเดือนออกถ้าพร้อมก็สั่งมี100ชุดนะใครสนใจสั่งได้เลขที่บ้านให้โชคให้ลาภการเงินยังหมุนคล่องดีโดยรวมไม่ได้ติดขัดอะไรแต่อาจารย์ห่วงเรื่องสุขภาพ ห่วงสุขภาพใจเพราะช่วงนี้จะนอนไม่หลับฝันร้ายคิดเยอะคิดมากวิตกกังวลสับสนฟุ้งซ่านระวังปัญหาระบบประสาทระวังปัญหาสายตาดังนั้นเนี่ยไพ่เนี่ยมันเสียแค่ความคิด คนราศีตุล ถ้ามันเสียที่ความคิด ให้แก้ที่ความคิดของเราเพราะฉะนั้นฟ้าหลังฝนย่อมงดงามเสมอเงินงานความรักความสุขครอบครัวที่เคยแตกแยกครอบครัวที่เคยมีปัญหาก็จะกลับมาดีอีกครั้งทำบุญด้วยแสงสว่างเสริมดวงนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านดูแลดีๆบ้านเลขที่ให้โชคให้ลาภย้ำ3พระอรหันต์ ใครไม่เคยถูกหวยใครไม่เคยได้โชคพระศรีวลีดีจริงๆพระสังกัจจายก็ยิ่งอุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยพระอุปคุตก็ยิ่งช่วยเสริม ที่เชียงใหม่มีวัดอุปคุตใครอยากมาไหว้มาได้ส่วนใครจะจ้างอาจารย์ไปเป็นไกด์มาเชียงใหม่แล้วมาเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ